บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่ 13 นะครับมิถุนายน 68 นะครับมาเจอกับผมอีกแล้วกับแนวทางลาวพัฒนานะครับตามกันต่อนะครับก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีนะครับแม่ๆสมาชิก FC ครับประจำนครสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทาง ลาวพัฒนานะครับผมมาเจอกันอีกแล้วกับแนวทางลาวพัฒนาในมาชิกนะครับโอ้โหนะครับช่วงนี้ถือว่าลาวพัฒนานี่นะครับรุ่นเฮงรุ่นปังกันทุกครั้งเลยปล้ำกันตลอดสำหรับช่วงนี้เนาะนะครับก็ทำเต็มที่และละพี่มาชิกสลับสูตรแนวทางสลับรอบนี้ก็คัดเน้นให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับอ่ะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางฉบับที่เต็มที่เหมือนเดิมเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมแนวทางไหนเดินดีเดินต่อนะแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขนะครับไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางและก็ทุกๆช่องทางนะครับก็ขอบคุณนะครับแม่ๆมาชิกไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับที่ยังติดตามแล้วก็ยังไว้ใจแนวทางมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับรอบนี้ถ้าเกิดสมาชิกชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้เนาะนะครับถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไปนะครับผมเนาะนะครับอ่านที่เหมือนเดิมเต็มที่ทุกครั้งเนาะสำหรับแนวทางผมในสมาชิกแล้วก็ในวัน ศุกร์ที่ 13 นี้นะผมก็จะมีแนวทางในรูปกุมารไข่ด้วยนะสมาชิกนะครับเป็นแนวทางมงคลนะครับจันทร์พุธศุกร์เนี่ยผมจะจุดแนวทางในรูปกุมารไข่เสริมนะครับถ้าเกิดชื่นชอบแนวทางรูปตาไข่ก็อย่าลืมไปขอพรตาไข่กันนะเปิดตาไข่จะหนุนดวงเราเผื่อมีโชคมีดวงกับแนวทางตาไข่เนาะนะครับฝากไปด้วยกันแล้วกันนะสมาชิกแล้วก็ ผมมีไลฟ์สายด่วน 18 นาฬิกาให้เก่านะสมาชิกถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมมากรอบเวทีกันสำหรับแนวทางสายด่วนเดี๋ยวคันเน้นๆให้เนาะนะครับรัฐบาลไทยนะครับ เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวผมมาสรุปโค้งสุดท้ายให้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวมานี้มาฟาดให้เนาะฝากติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมอ่ะมาดูคำเตือนกันก่อนแล้วค่อยไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับในรอบที่ผ่านมาสำหรับลาวพัฒนาผมเนาะนะครับถ้าชอบเพียงสื่อกลางนะการนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทาง ลาวพัฒนาในมาชิกนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดในมาชิกนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเนาะนะครับผมBT 827นะรหัสนี้สายที่มาชิกคนไหนที่จะไปเกาะในห้องเรียนเนาะนะครับจะได้ไม่ตกขบวนทักได้เลยนะครับผมเนาะนะครับมาดูในรอบที่ผ่านมากันก่อนในมาชิกแล้วค่อยไปดูในรอบนี้กันสลับลาวพัฒนามาสรุปผลกันก่อนนะครับผมนะครับลาวพัฒนาประจำวันนะครับพุธที่ 11 นะครับผมเนาะนะครับเดือน 6 68 ผมให้ 5 กับ 6นะผมให้ 5 กับ 6 สรุปผลนะ 472033 นะครับ 7 2 0 3 3 เรียบร้อยเลยในทางผม 5 กับ 6 นะครับ โอ้โหนะครับไม่ลงนะครับ ขออภัยที่มาเช็คไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับในรอบที่ผ่านมานะครับ ตัวเด่นไม่ลงเลยนะครับ 4 ตัวนี้ 2033 นะครับเบิ้ลลงละสำหรับลาวพัฒนานะเบิ้ล33 นะครับ แต่ผมให้ 55 กับ 66 สำหรับแนวทางเบิ้ลเนาะนะครับไม่ลงนะที่มาเช็คกลางวันลงไหมยังไม่ลงลง 1 ตัว 248 นะครับ 2 ลงสำหรับเด่นกลางวันนะครับแต่เข้ามา 20 แต่ผมไม่มี2นะมาเช็คอ่ะมาดูสายด่วนนะครับสายด่วนก็ จับคู่ไม่เข้าเหมือนกันสำหรับในทางสายด่วนนะครับผมมี 2 อยู่นะครับผมไปส่งไป 21 นะถ้าจับนักเรียนไป 21 เนาะนะครับแต่เข้ามา 20 นะครับ3เข้าไป 34 เลย อันนี้เข้ามา 33 นะครับผมอ่ะนะครับ ทำเต็มที่แล้วสำหรับรอบที่ผ่านมาขออภัยที่มาชิกไว้ด้วยนะครับแล้วกันนะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับสำหรับ แนวทางลาวพัฒนานะครับหน้าไลฟ์ผมฟาดที่6เนาะ6ไม่ลงนะครับผมให้ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะครับสำหรับหน้าไลฟ์เนาะเพราะว่าผมจับพี่น้องให้เนี่ยนะครับ ผมก็ให้ระวังเบิ้ลอยู่แล้วนะครับแต่ใครการเบิ้ลไว้โชคดีไปสำหรับรอบที่ผ่านมานะครับโอ้ลาวพัฒนานี่นะครับช่วงนี้นะครับจับตัวยากไม่เบิ้ลก็หามไม่หามก็เบิ้ลหน้าในมาเช็คนะครับแต่รอบที่ผ่านมาเบิ้ลลงละนะสำหรับรอบนี้ก็ตามกันต่อนะมาเช็คถ้าเกิดชื่นชอบเนาะนะครับถ้าไม่ชอบให้ชมเป็นแนวทางที่ว่าคัดเลยนะสำหรับแนวทางลาวพัฒนารอบนี้เนาะนะครับสายด่วนก็ 18 นาฬิกาคือเก่าเด้อถ้าเกิดชื่นชอบนะครับอย่าลืมนะเลขธูปตาไข่ นะครับก็จะจุดให้คือเก่านะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมไปติดตามรับชมไปขอพรตาไข่กันนะครับเอานะครับทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับตามกันต่อเนาะนะครับ คัดแล้วนะครับจะชอบก็ฝากพิจารณาไปด้วยกันแล้วกันเนาะ ลาว นะครับวันที่ 13 เนาะ 3/6/68 เนาะนะครับยังไงขอให้เดินดีสำหรับรอบนี้นะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็ฝากพิจารณาไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับ นะครับเดี๋ยวทำมีเข้าไม่หลุดในมาชิกนะครับ ถือว่าคัดแล้วอ่ะมาดูตัวเด่นนะสลับสายออกกำลังกายนะครับ เด่นไว้ตัวนี้นะครับสำหรับรอบนี้เนาะ9 กับ 4 นะ9 กับ 4 4 กับ 9เนี่ยมาเช็คจับคู่ได้เลยนะครับชอบไหม นะครับ เพราะว่าบางครั้งเข้ามาเป็นคู่วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายนะครับสลับเลขวิ่งนี่ผมมาเน้นพร้อมสายด่วน 18 นาฬิกาเวลาผมไลฟ์สายด่วนนั่นแหละนะครับเดี๋ยวมาเน้นมาฟาดให้แล้วตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่น2เด่นเด่น2ตัวมีนะครับผมจะจับเด่นละ3ชุดสลับในชุดจับคู่เด่นเนาะนะครับ เด่น9ก็จะมีนะครับ95 97 98นะเด่น9ชอบไหมนะครับและเด่น4อ่ะ นะครับ41 42 43 นะเบิ้ลนะ 99 กับ 44 ลาวพัฒนานี่ยังไว้ใจไปไม่ได้นะสำหรับในทางเบิ้ลเนี่ยมาชินะเบิ้ลหน้ามั่งละหามั่งละนะครับในรอบที่ผ่านมานี่มาเบิ้ล33 เบิ้ลลงละนะครับรอบนี้นะครับจะเบิ้ลหรือจะหามเดี๋ยวมาลุ้นกันนะมาชินะครับเอานะครับมาดูในตัวเน้นผมนะครับ9449จะคู่ได้เลยผมจะจับเด่นละ3ชุดสลับในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะนะครับเด่น9จะมี95 97แล้วก็98เด่น4ก็จะมี41 42 43อ่ะยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อรอบนี้ยังไงขอให้มาในตัวเน้นนะครับอ่ะจากพี่น้อง9889นะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับแล้วก็4224นะครับช่วงนี้ระวัง6เนาะนะเพื่อกระดกหัวให้มาชินะครับผมชอบไหมนะครับสลับในตัวเน้นต้องระวังนะครับวาง9กับ6ด้วยนะครับผมเบิ้ลก็99กับ44นะครับชอบไหมเบิ้ลรอบนี้นะครับผมจับเด่น9กับ4นะในรอบที่ผ่านมาผมจับพี่น้องให้นะครับเบิ้ลลงนะเห็นไหมชิอ่ะนะครับขอโชคดีการสลับในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะนะครับแล้วก็ตามมาด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวมีนะครับ7 9นะ8นะครับแล้วก็1 4 2นะครับแล้วก็2 4 3นะสำหรับชุด3ตัวก็3ชุดอีกที่เราเนี่ยมาเช็คนะครับมาได้แล้วรับใน3ที่นั่งเนี่ย นะครับผม อันนี้ผมจะไว้เขียนเด่นกับรางวัลนะเวลาผมไลฟ์สายด่วนนั่นแหละ นะครับ18 นาฬิกาเด้อใครชื่นชอบในทาง สายด่วนลาวพัฒนาผมพร้อมจะเขียนเด่นกับรางวัลให้ด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะมาเช็คสลับในทางลาวพัฒนาผมประจำวัน ศุกร์ที่13นะครับมิถุนายน68นะมาชิคแป๊บเดียวจะครึ่งเดือนละนะครับผมเนาะนะครับอ่ะ9449จะคู่ได้เลยนะครับบางครั้งเข้ามาเป็นคู่นะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะชอบไหม ชอบตามนี้เลยนะครับ95 97 98นะครับ96ไปนะครับ41 42แล้วก็43นะครับผมเน้นที่98กับ42นะครับสลับเป็นตัวนี้นะครับนะอันนี้คือในตัวเด่นนะครับบางครั้งมันมาในตัวรองต้องระวังไว้ด้วยเนาะนะครับผม98 68ระวังไว้ด้วยนะช่วงนี้ต้องระวังเผื่อกระดกหัวเนาะนะครับนี่เป็นสูตรเป็นอาหารนี่มาชิกนะครับ99กับ44นะสลับหาเงินชอบไหมนะครับผม ชอบแคบเลยนะครับใครมีกำลังก็ระวังกระดกหัวเนาะนะครับ ขอโชคดีการสลับชุดจับคู่เด่น2ตัวและ3ตัวเด่นก็มี798 142แล้วก็243สลับเป็นชุด3มีนั่งชอบไหมนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับในทางลาวพัฒนาผมประจำวันศุกร์นี้เนาะยังไงขอให้มา2ที่นั่ง3ที่นั่งเลยเด้อสำหรับรอบนี้จะได้ปุ๊บปั๊ว ปังๆกันยังไงขอเป็นวันดีๆเลยนะครับสลับสูตรในรอบวันศุกร์ที่13นะครับเดี๋ยวมาลุ้นปังกันนะครับผมอย่าลืมนะครับที่ชอบในทางเลขธูปกุมารไข่นะครับจุดให้เหมือนเดิมสำหรับในทาง มงคลนะเป็นแนวทางธูปนั่นแหละจันทร์พุธศุกร์ผมเคยจุดแนวทางธูปตะไคร่เสริมนะครับแต่ตะไคร่ยังถือว่าช่วงนี้ยังถือว่ามีพลังนะครับไปติดตามไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมรัฐบาลไทยในเสาร์อาทิตย์นะครับผมมาเน้นมาฟาดให้สลับโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับ ขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันแล้วกันหวังว่ารอบนี้คงจะนำพาสมาชิกโชคดี2ที่นั่ง3ที่นั่งกับแนวทางผมสลับลาวพัฒนายังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะ18 นาฬิกานะผมมีไลฟ์สายด่วนนะครับลาวพัฒนาถ้าเกิดที่ชอบจะให้ผมจับสายไม่นั่งแถวเดียวก็ 18 นาฬิกามาพบปะพูดคุยกันมาวิเคราะห์กันนะครับโชคดีเป็นของทุกคนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นปังกันมันๆไปนำกันนะครับสำหรับลาวพัฒนารอบนี้เนาะนะครับไว้เจอผมที่ต่อไป นะครับขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับโชคดีครับ